สวัสดีครับ วันนี้นะครับพิเศษเลยที่เราอยู่ที่สาขาโชคชัยสี่นะครับ วันนี้ รอคอยกันมาเนิ่นนานนะสำหรับชาว biker ไม่ว่าจะเป็นสายสกูตเตอร์ สาย Sport สาย Racing สาย cruiser ทุกสายทุกแนวนะครับ มากันเลยครับ มาดูกันเลยครับนี่ครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ พร้อมแล้วนะครับที่ Dr.Bike นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี เล็กถึง ซี ซี สูง ยัน Gold Wing เลยนะครับ เรามีให้หมดเลยทุกรุ่นนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดตามทางเว็บไซต์ได้ แล้วก็เพจ Facebook Dr.Bike นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดสอบถามมาเลยทุกรุ่น เราพร้อมบริการนะครับ ส่งทั่วประเทศไทยก็มีนะครับ วันนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับ Bridgestone สำหรับใครที่อยากจะสนใจที่จะเปลี่ยนยางนะครับสำหรับชาว biker ก็ สามารถติดต่อมาทางได้ทางเพจได้ แล้วก็มาเจอหน้าร้านกันได้ที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลรถของคุณให้ มั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ